กุนซือทีมชาติ vietnam ออกโรงเผยว่ากลัวไม่ปลอดภัยเอามากๆ เมื่อต้องไปเยือนสนามเสนายันที่ประเทศ indonesia ในศึกอาเซียนคัพ 2022 รอบรองชนะเลิศ ทีมชาติ vietnam แชมป์กลุ่ม B เตรียมบุกไปเยือน indonesia รองแชมป์กลุ่ม A วันที่ 6 มกราคมนี้เวลา 19:30 น.ที่สนามเกโลราบุงกาโน ก่อนจะกลับไปเล่นในรังเหย้าวันที่ 10 มกราคมอีกครั้ง อย่างไรก็ตามจากกรณีที่แฟนบอล indonesia ทุบกระจกรถบัสช้างศึกรวมถึงยึดธงชาติไทยและธงเชียร์ของผู้เล่นคนที่ 12 ในเกมนัดที่ 3 ของรอบแบ่งกลุ่มที่เสมอทีมชาติไทย 1-1 เมื่อวันที่ 29 ธันวาคมที่ผ่านมา จนช่วงแข่งขันเสร็จ ต้องมีตำรวจนำขบวนรถบัสรักษาความปลอดภัยกันอย่างแน่นหนา ล่าสุดปาร์คฮังซอกุนซือทีมชาติ vietnam ที่จะคุมดาวทองเป็นรายการสุดท้ายเผยว่าจบเกมกับ myanmar วันที่ 3 มกราคมชนะ 3-0 เมื่อวานขอบินไป indonesia เลยได้ไหมไปเร็วกว่าปกติจะได้ปรับตัวเข้ากับการแข่งขันให้ทันท่วงทีและยังกลัวจะไม่ปลอดภัยในการไปแข่งขันโดยเฉพาะการเดินทางตามที่ได้เห็นในข่าวก่อนหน้านี้เกี่ยวกับแฟนบอลของทัพอีเหนาคาดว่าแฟนบอล indonesia จะเข้าไปเชียร์ขุนพลอีเหนากันเต็มความจุที่จำหน่ายบัตรเข้าชมณเกโลราบุงกาโนครบ 50,000 ที่นั่งแน่นอน